ฮัลโหลมาหวัดดีกันยามใกล้ๆเที่ยงนะคะลูกค้านะ วันนี้ก่อนที่จะ อ่า ก่อนที่จะ รับประทานอาหารเที่ยงกันนะคะลูกค้า มาดูไม้สวยๆกันก่อนนะคะลูกค้านะ ชุดนี้เดี๋ยวนิชาจะมาจัด เหมารวมตรงกันนะคะลูกค้า คือหน้าเจ็ดนะคะหน้าเจ็ดสักทองเก่านะคะแล้วก็หน้าเก้าหน้าสิบนะคะหน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะลูกค้าหน้าเก้าหน้าสิบนะคะ ชุดนี้ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะคะสำหรับหน้าเจ็ดนี่หนาสี่เซนเลยนะคะ ส่วนอ่า มันมีตั้งแต่สามเซนนะคะลูกค้า ความหนาสามเซนสามเซนครึ่งนะคะลูกค้านี่นะคะสามเซนนะคะ เอ้ย นี่นะคะความหนาจะอยู่ประมาณนี้เลยสามเซนแล้วก็ ส่วนหน้าเจ็ดก็จะอยู่ที่สี่เซนนะคะลูกค้า ก็จะมีบ้างสามเซนสามเซนครึ่ง แล้วก็อาจจะมีนิ้วบ้างนะคะลูกค้ามีนิ้วอยู่ไม่กี่แผ่นนะคะนี่นี่นิ้วนะคะมีอยู่ไม่กี่แผ่นนะคะสำหรับนิ้วหนึ่งนะคะ นอกนั้นก็จะสามเซนสามเซนครึ่งถึงสี่เซนนะคะสำหรับความหนาของเขานะคะ นี่นะคะมาดูหน้าเก้ากันนี่ หน้าจะเรียบสวยอย่างนี้เลยนะคะสำหรับหน้าเก้านะคะ หน้าเก้า ความยาวก็จะอยู่ตั้งแต่สี่ศอกไป จนถึงสิบเอ็ดศอกสำหรับหน้าเก้าหน้าสิบนะคะส่วนหน้าเจ็ดหน้าแปดนะคะลูกค้า หน้าเจ็ดหน้าแปดก็ยาวตั้งแต่สี่ศอกนะคะสี่ศอกไปจนถึง สิบสี่ศอกนะคะสำหรับหน้าแปดสิบสี่ศอกสิบสามศอกสิบสองศอกสิบเอ็ดศอก คือความยาวค่ากันนะคะ สำหรับชุดนี้ก็จะได้ความหนาของหน้าเจ็ดคือบางบางทีก็สี่ สี่เซนครึ่งเลยนะคะลูกค้า ความหนานะคะสำหรับ ชุดนี้นะคะสามารถเอาไปทำขอบประตูได้เลยนะคะลูกค้านะ สำหรับชุดนี้เดี๋ยวนิชาจะจัด รายการโปรนะคะจัดโปรช่วงสงกรานต์ให้ดีกว่านะคะลูกค้านะ เพื่อลูกค้าจะคืนกำไรให้ลูกค้านะคะ อ่าชุดนี้จะคืนกำไรให้ลูกค้าอ่าทั้งหมดจะมีอยู่ อ่าสองตรงนี้คือ สี่จุดหก ยกนะคะ รวมทั้งหมด เก้าสิบสาม แผ่นนะคะลูกค้าสองตรงนี้เก้าสิบสามแผ่น แล้วก็จะปูพื้นที่ได้อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ตารางเมตรนะคะลูกค้านะ จะปูพื้นที่ได้เจ็ดสิบสี่ตารางเมตร ชุดนี้เรามาจัดโปรเลยนะคะ เหมายกทั้งสองตรงนี้ไปแสนสามนะคะลูกค้า แสนสามเท่ากับลูกค้าซื้อแค่ยกละสองหมื่นแปดลูกค้า สองหมื่นแปดนี่คือ หน้าแปดนะคะ หน้าแปด หน้าเจ็ดที่ขายราคานี้นะคะ <laughs> สองหมื่นแปด แต่นี่นิชาให้หน้าเก้าหน้าสิบไปเลยนะคะ ลูกค้า ให้หน้าเก้าหน้าสิบไปในราคา สองหมื่นแปด นิดๆนะคะ ลูกค้ากับการเหมา ยกตรงแสนสามนะคะ ลูกค้าคุ้มมากๆกับราคานี้นะคะ ลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้านะ สำหรับราคานี้เพราะว่าหน้าเก้าหน้าสิบเนี่ย ขายอยู่ที่สาม สามหมื่นสองนะคะสำหรับยกละนะคะ ลูกค้ายกละสามหมื่นสองแต่เรามาจัดโปรควบนะคะ จัดโปรควบให้ลูกค้าได้คืนกำไรให้ลูกค้าเนาะ เอาง่ายๆนะคะ ลูกค้านะอ่าลูกค้าท่านใดสนใจ ก็ โทรหานิชาได้เลยนะคะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะคะ โทรศัพท์นิชาจะมืดมากเลยเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะสำหรับหน้าเจ็ดนะคะ สวยมากชุดนี้นะคะ จริงๆแล้วหน้าเจ็ดนี่คือเครื่องนะลูกค้าเครื่องแต่นิชามาขายในราคาพื้นนี่คือลูกค้าจะได้ส่วนลดแบบลดเยอะมากๆนะคะถ้าขายเป็นศอกจะแพงมาก ขายเป็นศอก ศอกละร้อยห้าสิบ นะคะลูกค้าแพงมากเลย ก็เลยนิชามาจัดโปรรวมให้เป็นพื้นนะคะลูกค้าลูกค้าสามารถเอาไปทำเครื่อง ได้นะคะ ทำพื้นได้แล้วแต่ลูกค้านะคะ นี่เลยนะคะสวยๆมาจัดกันได้เลยนะคะสำหรับโปรนี้นะคะแสนสามกับ ไม้ สี่ จุดหก ยกนะคะลูกค้านะ เท่ากับลูกค้าซื้อไปแค่ยกละ สองหมื่นแปดพัน นิดๆนะคะลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะสำหรับ ไม้ที่ว่าอ่า หน้าไล่ๆกันคือเจ็ด แปด เก้า สิบนะคะลูกค้าสามารถไปปูพื้นได้สวยๆเลยหรือว่าไปทำอย่างอื่นก็ได้นะคะลูกค้า แล้วแต่ความถนัดของลูกค้าเลยนะคะ ชุดนี้ อ่า ยังไงก็ รีบนะคะลูกค้า <laughs> รีบทัก มานะคะลูกค้าเพราะถูกมากเลยนะคะรีบทักมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้าบ๊ายบายค่ะ